ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตำรานะครับการพยากรณ์สัญลักษณ์ที่ลายมือนี่แหละนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมีสัญลักษณ์นะครับที่ทุกท่านบางคนก็อาจจะเคยรู้ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับสัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่าปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนเกิดขึ้นที่จุดไหนจุดสำคัญนะครับก็จะถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่จนน้อยง่ายนะครับก็คือเป็นลายมือ ของคนที่มีแล้วไม่จนนะครับซึ่งลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับแห่งความเป็นมงคลนี่แหละ ความอุดมสมบูรณ์นะครับความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับทีนี้มาดูแต่ละเส้นนะครับเส้นหลักในลายมือของเรานะครับเส้นหลักในลายมือของเราก็จะมี3เส้นหลักนะครับจะมีเส้นชีวิต มีเส้นสมองนะครับมีเส้นใจนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจนะครับเป็นยังไง มาดูเส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นชีวิต จุดกำเนิดนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยแหละก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตนะครับตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่า เส้นชีวิตที่ดีนะครับ ที่ผมวาดก็คือเป็นเส้นที่ดีนะครับเพราะว่าไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ถือว่าดีนะครับทีนี้ เส้นที่ไม่ดีเป็นยังไงผมจะบอกมา3ข้อนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวาง ตัดขวางก็คืออุปสรรคนี่แหละนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา จุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด อายุ70ครึ่งหนึ่งก็คือ35ทีนี้เราก็มาดูว่าลักษณะ เส้นที่ตัดในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะดูได้อันนี้ก็คือจุดแรกที่ไม่ดีจุดที่2ของเส้นชีวิตนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเกาะเกิดขึ้น เกาะเกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิตหมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่ จะมีโรคมีภัย โรคมีภัยก็คือ โรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมดนะครับตับไตไส้พุง เบาหวานความดันโรคเลือดโรคอะไรทั้งหมดนะครับหรือ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตนิ่วต่างๆนะครับก็คือถ้าเป็นเกาะนะครับ เอาง่ายๆถ้าเห็นเป็นเกาะนี่ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นมีโอกาสที่ท่านจะ สุขภาพไม่ดีนะครับ จุดที่3ที่ไม่ดี ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิตที่วิ่งมานะครับแล้วก็ขาด เส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาดนะครับก็คือ เส้นไม่ต่อกันนะครับสมมติว่าวิ่งมาปุ๊บแล้วก็ขาดแล้วก็มาวิ่งลงมาอีกอันนี้เขาเรียกว่าเส้น ชีวิตที่ขาดนะครับหรือ ลักษณะของเส้นชีวิตที่วิ่งมานะครับแล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็มีเส้นหนึ่งที่เหลื่อมๆกันลงมาลักษณะนี้แต่ไม่ต่อกันนะครับเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ จะแก้ได้ยังไงนะครับอันนี้ ไม่ใช่จุดแก้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีเส้นแบบนี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆกับเส้นชีวิตนะครับเขาเรียกว่าเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองหรือเส้นค้ำเนี่ยแหละ ก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับจากที่จะอันตรายมากๆอาจจะ ไม่ได้ถึงกับขั้นเสียชีวิตนะครับ หรือ อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีเส้นค้ำอันนี้ก็คือเส้นแรก นะครับ ในส่วนของลักษณะ ที่เรียกว่าเส้นชีวิต จุดที่2นะครับ เส้นสมอง จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นสมองเขาบอกว่า ใครมีเส้นสมองที่ยาวนะครับ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับ มันสมองดี แต่บางคนก็มีเส้นสมองที่สั้นก็คืออาจจะไม่ฉลาด หรือลักษณะเป็นเส้นสมองมีโซ่ นะครับ หรือขาด หรือเหลื่อมกันหรืออะไรประมาณนี้เส้นสมองก็จะมีผลกระทบเกี่ยวกับระบบสมองนะครับ 3 ใต้นิ้วก้อยใต้เนินพุธนะครับ จุดกำเนิดของเส้นใจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะใครมีเส้นนะครับที่วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส เนินพฤหัสนะครับ ถ้าพูดตามหลักเขาบอกว่าเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี ถือว่าเป็นเนินที่ดีนะครับ ใครมีลักษณะเนินที่อวบอิ่มใหญ่ถือว่าดี แล้วก็ใครมีเส้นใจปลายเส้นใจเนี่ยที่วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า ทีนี้มาดูลักษณะปลายเส้นชีวิตนะครับที่เป็นปลาตะเพียน ปลายเส้นชีวิตที่เป็นปลาตะเพียนนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคล ความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย ทีนี้ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่า1นะครับบั้นปลายชีวิตจะสุขกายสบายใจก็คือ เอาง่ายๆนะครับ ช่วงวัยรุ่นอาจจะทำมาเยอะนะครับ ทำทรัพย์สิน ทำมรดกมาเยอะนะครับบั้นปลายก็เลยสุขกายสบายใจ ข้อที่2นะครับจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์ปลาเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ3นะครับจะมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย นะครับ ข้อที่4นะครับจะมีทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับ เอาง่ายๆก็คือบริบูรณ์ก็คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ได้ไปหยิบหนี้ยืมสินใครนะครับ ถือว่ามีเงินเป็นของตัวเองนะครับ ข้อที่5เขาเรียกว่าลูกหลานคอยดูแล นะครับ ข้อที่6นะครับเขาเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุข ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าสัญลักษณ์ปลาตะเพียนปลายเส้นชีวิตนะครับ สัญลักษณ์แห่งความมงคล สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ